บโอ้
โอ้คนสัญจรครับสวัสดีครับโจฮักนะสารคามนะครับ
สวัสดีครับผม คนสัญจร Channel ครับ เจอกันอีก
วันนี้เห็นที่เราดมดอก
<laughs> ดอกไม้ดอกอะไรครับเนี่ยดอก
ไม้โบราณอยู่ใช่ไหม อินทวาท่านผู้ชม
อินทวาโอ
ครับ
้
อินทวาเนี่ยเป็นสมุนไพรที่เป็นไม้โบราณ ไม้ดอกไม้ประดับนะครับและก็สมุนไพรทางด้านสมุนไพร
อืม ดอก เป็นสมุนไพรด้วย
เป็นสมุนไพรด้วยคนสัญจร
ว้าว เออเช่นส่วนไหนส่วนกลีบดอกของเขาเนี่ย
นะครับ ทั้งต้นเลย
ทั้งต้นเลยเหรอ
ทั้งต้นเลยแก้ไข้ถอนพิษไข้
เออ เอาอย่างนี้เออ
แก้ร้อนในกระหายน้ำ
ผมก็เคยสัมผัสเคยอ่านมานะเกี่ยวกับพวก ผื่นคันเนี่ย
ครับ
โรคผิวหนังเนี่ย
เอาดอกก่อนไหมเพราะเมื่อกี้เราดมดอกเอาคนสัญจรดมนี่หอมไหม
เหรอ ใช้ส่วนดอกของเขาเหรอ
ใช้ส่วนดอกครับ
อืม
ใช้ส่วนดอกเราทำยังไงเรามาบอกวิธีการกันเลยเนาะ
เออนี่แหละใช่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 
เอาเด็ดดอกมาคนสัญจรลองโชว์ดอกใกล้ๆจอดินะครับ
เด็ดเลยเหรอ
ไม่ต้องเด็ดผมเสียดาย
ไม่ต้องเด็ดนะ
เอาดอกไปใกล้ๆนะดอกอินทวานะครับดอกไม้โบราณนะครับ
นี่ครับ นี่ครับ
มาทางนี้ด้วย
สวยครับ อืมนี่ครับ
นะครับดอกอินทวาอ้าวเราก็จะมาพูดกันนะครับว่าดอกอินทวาเนี่ย
ว่า
จริงๆแล้วนะครับ
อืม
เขาเอาดอกเนี่ยล้างน้ำให้สะอาดก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ฝุ่นมันเยอะท่านผู้ชม
อ่า
เราก็เอามาขยำขยำขยำผสมกับน้ำสะอาดนิดนึง
ขยำหรือบดในครกก็ได้
ใช่ก็เป็นโครกบดยา
ทำให้มันละเอียดหน่อย
แล้วก็มาทาบริเวณผิวหนังผื่นคัน
อ๋อคือ ให้เขามีน้ำอยู่แล้วเนาะ
บางคนคันเนี่ยไม่รู้สาเหตุ
อืมใช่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 
ก็ต้องเอาดอกอินทวาเนี่ยท่านผู้ชมเอามาทำให้ละเอียดแล้วก็ผสมกับน้ำแล้วมาเอามาโปะมาทาบริเวณนั้น
อืม ครับผม
ประมาณ10 กว่านาทีอาการนั้นก็จะทุเลาลงไป
อืมสุดยอด
ก็จะหายคนสัญจร ใช่
คือเป็นอะไรที่แบบ นอกจากปลูกประดับแล้วก็โอ้มีประโยชน์ แล้วก็
คนสัญจรอยากรู้อะไรส่
มีส่วนอื่นมีส่วนไหนบ้างที่ใช้ประโยชน์ได้
วนอื่นๆ ก็คือทางต้นเนี่ยผมจะเอารากและก็ลำต้น
อืมทำอะไรครับ
ใบก็ได้
ทำอะไรครับ
แก้พิษไข้ถอนพิษไข้
อ๋อโอ
ถอนพิษไข้นะครับ
้ ขนาดนั้นเลยเขามีลูกไหมเนี่ยมีผลของเขามี
ใช่ อุ้ยถ้าคุณบอกถึงผลนะเอาคนสัญจรเรามาพูดถึงก่อนว่าเราจะเอารากประมาณเท่าไหร่
อืม เออเออ
ถ้ารากแห้งเราก็จะเอาประมาณ 15-30 กรัมกับลำต้นนี่นะเอามาต้มน้ำกินแก้อาการเป็นไข้ถอนพิษไข้
อ๋อ อืม ครับ เหรอปะ
นะครับเมื่อกี้ดอกเรารู้แล้วว่าเกี่ยวกับผิวหนัง
ใช่ใช่ใช่
นะครับดอกสดๆเลย
อืม เออ
ส่วนในนี้ก็คือถ้าแห้งก็จะเอามาต้มกินนะครับ
แบบ คือเอาแบบแห้งเลยเนาะ
แบบแห้งนะครับ
ไปผึ่งให้แห้งแล้วก็มาต้มเลย
แต่ว่าถอนรากถอนโคนเราก็เสียดายนะ
โอ้มันก็หายหมดอ่ะ
คนสัญจร
เอาเฉพาะผลมันล่ะ
ผลทีนี้ท่านผู้ชม
เออ <laughs>
อาการนอนไม่หลับกระสับกระส่าย
เฮ้ยขนาดนั้นเชียวเหรอ
ใช่แต่ว่าอันนี้เรายังไม่มีผล
อ๋อมันยัง
ถ้าดอกมันแก่เมื่อไหร่มันก็จะมีผล
เรามาทำยังไงผลของเขาเนี่ย
คืออย่างนี้นะผลของเขาเนี่ยเวลาเราก็ตากแห้งใช่ไหม
เออ ครับ
พอได้มาตากแห้งเราก็จะไปชั่งน้ำหนัก
อื ก็ให้ได้
ให้ได้ประมาณ 15-30 กรัม
อ๋อเป็นมาตรฐานเลย
เป็นมาตรฐานเลยนะครับ
ของ
ถ้าสูงกว่านี้โจก็จะไม่พูดถึงอย่าง35 กรัม 40 กรัมเงี้ยอันนั้นคือพวกที่
อืม ใช่
เราใช้ส่วนที่แห้งไง
คืออาจจะมากไปทำให้ร่างกายเราจะรับไม่ไหวนะครับ
รับไม่ไหวนะครับ
คือเป็นมาตรฐานของไอ้ยาสมุนไพรประมาณนี้
มันเป็นสมุนไพรที่กล่อมประสาทได้ดีนะครับ
โอ้
กล่อมประสาทได้ดีที่แบบคนนอนแบบ โอ้กระสับกระส่ายอ่ะ
คือนอนไม่หลับ
ใช่กระสับกระส่ายแล้วนอนไม่หลับคิดเรื่องโควิดคิดเรื่องกังวลวิตกเรื่องโน้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ โน่นนี่นั่น เรื่อง
เรื่องเงินไม่มีเรื่องผัวจะไปมีเมียน้อยอุ้ย
เรื่องบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ย
อย่าพูดสิอายเขาคนสัญจร
อุ้ย อ๋อโทษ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  <laughs> มันก็อย่างว่าเลยโอ้แต่สุดยอดนะถ้าแบบ
<laughs> บัตรเครดิตอายเขา
การนอนไม่หลับเนี่ยเดี๋ยวนี้คนเราเป็นบ่อยเป็นกันเยอะด้วย
ใช่ เรื่องนอนไม่หลับกระสับกระส่ายท่านผู้ชมเราจะใช้สมุนไพร
อืม ครับ
ผลของสมุนไพรชนิดนี้นะครับก็คืออินทวาเนี่ย
ใช่ อืม
ไปตากแดดให้แห้งแล้วเอาน้ำหนักประมาณ 15-30 กรัมนะครับไปต้มน้ำก็ประมาณ1
30 กรัม นะ
ลิตร
จะ
กินขณะอุ่นๆตอนเช้ากลางวันและก็ตอนก่อนนอน
อ่า
นะครับก่อนนอนท่านผู้ชมจะทำให้ท่านนอนหลับสบายแต่บางคนนะ
อืม
อาจจะแบบแรงกว่านี้
อ่าใช่
แล้วยังไงรู้เปล่า อย่าลืมนะว่า ไอ้ต้นอะไรนะไอ้น้ำนมราชสีห์
อ๋อใช่ใช่จำได้ครับ
นะครับ ถ้ามีน้ำนมราชสีห์เราก็มาใส่ด้วยกันได้
อ๋อมันรวมกันได้
มาต้มใส่กับผลของอินทวาได้ท่านผู้ชม
อืมก็จะได้เป็นสูตรหลับง่ายหลับลึกเลย
แต่น้ำนม ราชสีห์นะต้องแห้งนะ
อืม
นะครับต้องปฏิบัติเอาอย่างไงน้ำนมราชสีห์เราก็เอาทั้งต้นนั่นแหละ
อืมแต่ว่าต้องตากแห้งเพราะเขามียาง
นะครับ ตากแห้งเพราะเขามียางเพราะฉะนั้น
เออ
การที่ต้นน้ำนมราชสีห์มียางเนี่ยมันก็จะไปทำลายไต
ใช่ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นขนาดที่เหมาะสมต้องแห้ง
เออ ต้องแห้งอย่างเดียว
15-30 กรัมเอามาต้มใส่กับ
เออ ผลของ
ผลของอินทวา
ใช่ครับผม
นะครับผลแห้งก็ได้คนสัญจร
<chuckles> อืม
มีอีกสมุนไพรชนิดหนึ่งวันนี้อาจจะพูดรวมๆมะก่องข้าว
ครับผม มากองข้าวโอ้อยู่นู่น
มันทำให้นอนหลับสบายสงบประสาท
ต้องเอามาโชว์ไหม
ก็ได้นะ
โอ้
ก็ได้นะครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
วันนี้ก็คงจะพูดรวมๆท่านผู้ชมเพราะว่านะครับเราก็จะมาแนะนำหักมาเลยก็ได้คนสัญจรผมมีหลายต้น <laughs>
นี
นั่นแห่ละ อันนี้มะก่องข้าวหรือครอบจักรวาลนะครับ
นี่ครับผม
เป็นสมุนไพรฟื้นฟูไต
อืม
นะครับแก้อาการสงบประสาทนะครับทำให้นอนหลับ
เออ โอ้ ขึ้นชื่อหลายอย่างนะ
เอาเท่าไหร่หรือเปล่าเอาทั้งต้นนี่แหละแต่ว่าอันนี้เราโชว์นะท่านผู้ชม
อ่า ทั้งต้นเรามาสับ
15-30 กรัมตากแดดให้แห้ง
เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ตากแห้ง
เอามาต้มใส่กับผลของอินทวา
ใช่ครับผม
และก็น้ำนมราชสีห์ก็ได้นะครับ
อืม โอ้หลายอย่างทั้งเบาหวานความดัน
ได้หมดคนสัญจร
โรค ไตก็ได้
ฟื้นฟูไตบำรุงไต
แล้วก็
นะครับ
เกี่ยวกับ สะเก็ดเงินก็ได้โอ้
สะเก็ดเงินก็ได้ท่านผู้ชมจริงๆแล้วก็เป็นสมุนไพรบำรุงเลือด
สุดยอดครับ บำรุงเลือด
นะครับบำรุงเลือด
ก็หลายๆตำรับก็ใช้เขานี่แหละรวมอยู่ด้วย
คือพูดง่ายๆอาจารย์สุชาติเขาขาดไม่ได้เลย
อืมใช่ครับผม <laughs> นี่ครับ
นะครับ ต้องขออนุญาตนะครับที่เอ่ยชื่อนะครับผม
ที่เอ่ยนามออกไปก็
เพราะว่าอาจารย์สุชาติเขาก็เป็น
ขอ
หมอสมุนไพรนะครับก็คือว่า
อืม
เป็น
จัดว่าเป็นคนที่มีความรู้ด้านสมุนไพรคนหนึ่ง
ผู้ที่ให้ความรู้นะครับ ด้านสมุนไพรคนหนึ่งของจังหวัดมหาสารคามเป็นทรัพยากรที่ดีมาก
นะครับ ใช่ครับผมก็
นะครับผมเราก็เลยมาพูดแต่ถ้าอันไหนที่ล่วงเลยก็ล่วงเกินก็ขออภัยนะท่านผู้ชม
อืม อืม ล่วงเกินไปก็ขออภัยนะครับ
ขออภัยอาจารย์นะครับ
คือ หรือว่าท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาหาความรู้ถ้าพูดจาอะไรผิดไปก็ ขออภัยกันครับ <laughs>
ครับผม วันนี้นะครับก็คือว่าเรามาพูดเรื่องจริงๆแล้วนอนกระสับกระส่ายนอนไม่ค่อยหลับสง
อืม อืม ใช่
บประสาทเราจะใช้สมุนไพรในเพียง3ชนิดนี้ท่านผู้ชมแต่
อืม
อาจจะมีแฟนคลับบางคนบอกว่าอ้าวคุณโจอันนี้นะฉันเอาไปต้มแก้อาการปวดเมื่อยปวดกระดูก
อืม ก็ดีก็ได้นะครับ
ก็ได้อีก นะครับอันนี้ก็คือ
<chuckles>
มะกล่องข้าวหรือข้อฟันสีหรือครอบจักรวาลนะท่านผู้ชม
อืม คือ คือหลายๆอย่างของสมุนไพรมันก็รักษาได้หลายโรคหลายอาการนะครับ
แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใช้ส่วน่
ใช ครับ
ช่วยใช้ประเภทไหน
ใช่ถูกต้องครับผมเพราะว่า
นะครับ ในแขนงไหน
อืม
นะครับผม
คือ สมุนไพรไทยของเราเนี่ยมันดีอยู่แล้วล่ะ บำรุงเลือดบำรุงร่างกายของเราออกมา
อ่าฮะ
มันไม่รีบเหมือน ยาแผนปัจจุบัน
ใช่ใช่ครับผม
อืม แผนปัจจุบันก็อันตรายเหมือนกัน
คนสัญจรเรามาพูดกันสักนิดหนึ่งว่า
<laughs> ว่า
สมุนไพรเนี่ยถ้าใครมี อินทวานะครับ
น่าครับผม
ผลของอินทวา
อืม
แล้วก็ มะกล่องข้าวแล้วก็น้ำนมราชสีห์ก็ต้องตากแห้งก่อนเพราะว่าเขามียางนะครับเพราะฉะนั้นสมุนไพรใดๆก็แล้วแต่ที่มียาง
มะกล่องข้าว ใช่ จะ เขามียาง เนี่ย โอ้
ก็จะไปทำลายไต
ทำลาย ไตของเราคือไตของเราเนี่ยทำงานหนักแน่นอนถ้ามียางเข้าไป
นะครับไปทำลายไต ใช่
เออ
เราสองช่องนะครับก็จะมาพูดเกี่ยวกับสรรพคุณที่
ครับ
และการนำไปใช้งานซะมากกว่า
ใช่คือ โอเคละแนะนำไปสรรพคุณมีเยอะแต่ว่าการใช้งานที่ถูกต้อง
ใช่
เราต้องมาบอกกัน
คนสัญจรเป็นอย่างนี้นะ เราทุกอย่างเนี่ยปีแรกๆเนี่ยเราจะแนะนำกันซะมากกว่าในการทำ
อืม ใช่ครับผม
YouTube
ครับ
แนะนำว่าสมุนไพรชนิดนี้ไปทำอะไรยังไงอย่างเงี้ย
เป็นเรื่อยๆอืม
นะครับ ยังไม่ลงรายละเอียด
แต่
นะครับ
ต่อไปนี้สองช่องเราก็จะพยายามจะ
วิธีการกินการใช้
แนะนำแล้วก็บอกวิธีกินการใช้ด้วย แล้วก็
ครับ
จะพยายาม สัมภาษณ์ FC ที่หายจะพยายามนะครับ
อันนั้นก็คือนะครับเป็นเป้าหมายหลักของเราว่าหลังจากที่นะครับเขาใช้สมุนไพรที่ถูกต้องท่านผู้ชมเราก็จะมีการ
ครับผม ใช่
สัมภาษณ์มีการสอบถามแล้วก็เอามาลงคลิป
อ่า อาจจะมีการแวะไปพูดคุยกัน
ใช่จะไม่เบลอหน้านะคนสัญจร
ใช่ไม่คือ
จะไม่เหมือนข่าวอาชญากรรม
เป็นการให้ความรู้
ใช่
เป็นการให้ความรู้กันว่าคนที่ป่วยโรคนี้โรคนี้ เป็นยังไงใช่ครับผม
ใช่ถูกต้องนะครับเราก็จะมาคุยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
โรคหลายๆโรค
อ่าฮะถูกต้องครับผม
นะครับ แล้วก็วันนี้สำหรับการนอนไม่หลับ
<chuckles> อืม
กระสับกระส่ายนะครับสงบสกิดสงบประสาทเราใช้สมุนไพรโบราณที่อยู่ข้างๆกายเราท่านผู้ชมสมุนไพรดอกอินทวา
ครับผม อินทวา
แม้แต่ไม้ป่าที่อยู่ข้างทางในที่รกร้าง มากมายอย่างเช่น
น่ะ โอ้
ครอบจักรวาล
ครอบจักรวาล
หรือมะกล่องข้าวนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสมุนไพรที่เราเดินเหยียบย่ำประจำ
ครับผม นั่นคือต้นน้ำนมราชสีห์
ต้องทำให้แห้งก่อนล้างน้ำให้สะอาด
ไอ้นี่นี่อยู่ตามวัดตามโรงเรียนก็มีเยอะนะครับลองดูดีๆ
ดอกอินทวาเนี่ยนะแต่ว่าส่วนที่เอามาสงบสกิดประสาทเนี่ย
ใช่ใช่ ก็ผลของเขา
เอาผลนะครับแต่นี้ยังไม่มีผลนะท่านผู้ชม
เอาผล เอาผลแก่ของเขาไปตากแห้งนะครับ
อ่าฮะไปตากแห้ง
ผ่าครึ่งแล้วตากแห้งเนี่ยโอ้ใช้ได้ผลสุดยอดครับ
ใช่ผ่าครึ่งแล้วตากแห้ง อาการทางประสาทที่เรานอนกระสับกระส่ายนอนไม่หลับเนี่ย
อืม แก้การนอนไม่หลับแล้ว
อาการพวกนั้นก็จะผ่อนคลายแล้วก็หลับสบายนะท่านผู้ชม
ใช่ครับผม คือพูดง่ายๆเขาก็ช่วยไปผ่อนคลายเส้นประสาทกล้ามเนื้อของเราแหละ
อ่าฮะ
เออฮะ
นั่นแหละนะครับ
นะครับ อืม
เรื่องโควิดเป็นอะไรที่วิตกกังวลมากจะทำให้เราไม่สามารถที่จะนอนข่มตาลงได้
ใช่ ใช่
ว่าวันนี้เราไปที่ใดบ้างนะครับ
กูจะรอดไหมอะไรอย่างนี้ว่า
คนสัญจรเรามาฝากกันสักนิดนึง
ว่า
เกี่ยวกับท่านใดก็แล้วแต่นะท่านผู้ชม
อะไรครับ อืม
จะข้ามจังหวัดมากี่จังหวัดก็แล้วแต่นะครับ
ครับผม
พยายามเช็คร่างกายตนเองดีๆท่านผู้ชมเพราะว่าท่านนั่นแหละจะเอามาติดญาติพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัด
ใช่ใช่ใช่ อืม หรือเปล่า
ในช่วงปีใหม่นี้นะครับ
อืม ท่านเป็นจะอาจจะเป็นคนนำพา หรือว่า
พาหะ
คนอื่นก็ไม่รู้
ตัวไวรัสโคโรนาตัวใหญ่เลยแหละตัวเป้งเลยแหละที่มานะ
<laughs> โอเคครับผม
เพราะฉะนั้นคนสัญจรมีอะไรมาฝากแฟนคลับไหมตอน
ก็ อืม
ช่วงที่กำลังขนถ่ายกันเข้ามาเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ย
ก็ การเดินทางหรืออะไรก็ระวังระวัง
ฝากรัฐบาลหน่อยสิ
อืม
ฝากรัฐบาลหน่อย
โอ้ฝากไปมันก็ มันควายมาบริหารมันก็ปล่อยไปครับผม <laughs> ควายครับ
ฮะ ควายเหรอ
มันไม่มีอะไรมีกู้มาแจกมาแจกอย่างเดียว มันมาได้ยังไงล่ะโอเค
ควายมาบริหารประเทศ
<laughs> ครับผม
อู้เนาะ
โอ้สุดยอด แม่ง
สุด
โอเคครับผม มาฝากกันครับเกี่ยวกับสมุนไพรดีๆ
โอ้ ครับผมถ้ายังไงอะไรที่ล่วงเกิน
ครับผม
นะครับผมก็ รักแฟนคลับก็เหมือนกับวันแรกที่ผมรัก
ครับผม
นะครับผม
ทุกท่านครับ
ด้วยความห่วงใยจากโจฮักนะสารคาม
จาก และคนสัญจร Channel ครับผม
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ